ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นเภสัชกรนะคะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ๋อพอดีจะมาซื้อยาจ้ะก็ยาสองตัวเนี้ยตามใบหมอเลยนะจ๊ะแล้วก็ขอตัวเมโทโพรลอลหนึ่งร้อยมิลลิกรัมด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ใช้เองหรือเปล่าคะ
ใช้เองจ้า
ขอทราบนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมถึงใช้ยาสองพวกเนี้ยคะ
อ๋อพอดีว่าสี่เดือนที่แล้วอะจ้ะหมอเขาเอ่อมีไปตรวจสุขภาพประจำปีอะจ้ะแล้วหมอเขาบอกว่าเนี่ยความดันมันเริ่มสูงแล้วอะแต่ว่ายังไม่เป็นความดันนะเขาบอกว่าให้กลับมาแบบลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบลดกินเค็มอะไรเงี้ยแล้วให้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วสองเดือนต่อมาเขาก็นัดไปตรวจความดันอีกแล้วหมอเขาบอกความดันมันสูงแล้วก็เลยได้ยาสองตัวนี้มากินนะจ๊ะ
อ๋อค่ะ แล้วตัวเมโทโพรลอลเหรอคะ
เมโทโพรลอลเพิ่งกินไปอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบยาเอ่อยามันหมดอ่ะ ไม่มีเวลาไปตามนัดหมออะจ้ะอืมก็เลย เอายาเพื่อนบ้านมากินนะแต่พอดีมันแบบพอไม่ได้กินยามันปวดหัวมากอ่ะอืมคุณเภสัชปวดแบบทำงานไม่ได้เลยนะอืมก็เลยแบบจำได้ว่าข้างบ้านเขาก็เป็นความดันเหมือนเราก็เลยไปขอยาเขามากิน
อ๋อ
อืมก็เลยอยากจะได้ได้ไว้ด้วยอ่ะเผื่อแบบอาการกำเริบอะไรเงี้ยจะได้ไว้กินได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอถามนิดนึงอะค่ะว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วค่าความดันจำได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่
รู้สึกจะอยู่ที่ร้อยหกสิบเก้าร้อยยี่สิบอะจ้ะ
อ๋อ สูงอยู่เนอะงั้นเดี๋ยววันนี้ขอวัดความดันหน่อยนะคะ
ได้จ้ะ
ค่ะ ขอวัดความดันนะคะอ่าปกติเป็นคนทานกาแฟทานชาหรือว่าแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่กินอยู่แล้วจ้ะ
อืมสูบบุหรี่ไหมคะ
ไม่สูบจ้ะ
ดีค่ะอืมวันนี้ความดันร้อยหกสิบสี่ร้อยสิบแปดเนาะก็ยังสูงอยู่นะคะค่ะงั้นเดี๋ยวขอถามนิดนึงอะค่ะไม่ทราบว่าผู้ป่วยอายุแล้วก็น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่อะคะ
อ๋ออายุสามสิบห้าปีจ้ะหนักประมาณแปดสิบสูงร้อยหกสิบอะ
อืม อ๋อค่ะงั้นอันนี้อะค่ะยาที่ผู้ป่วยได้รับมาค่ะมีลืมทานบ้างไหมคะโรคความดันเนี่ยค่ะ
ก็กินแปดโมงเช้าสม่ำเสมอนะจ๊ะแต่ว่าแบบบางทีมันตื่นสายอ่ะอืมก็แบบตื่นมาก็เลยแปดโมงไปแล้วก็ไม่กล้ากินนะกลัวขัดคำสั่งหมออ่ะเพราะว่าหมอเขาบอกว่าตอนนั้นหมอบอกว่าให้กินยาสม่ำเสมอแบบให้ตรงเวลาเคร่งครัดอะไรอย่างเงี้ยหมอเขาดุด้วยก็ไม่กล้าขัดคำสั่งอ่ะแล้วจริงๆก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบ
อืม อ๋อ
เฮ้ยถ้ากินเลยแปดโมงไปแล้วต้องทำตัวยังไงอ่ะต้องกินยายังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็เลยไม่กิน
ค่ะปกติชอบทานอาหารรสจัดอาหารเค็มไหมคะ
จ้ะ อ๋อเป็นคนชอบกินเค็มจ้ะ
อืมแล้วนอกจากโรคความดันมีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหมคะ
กินรสจัด จริงๆเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยอะ
อืม แล้วยาที่ทานประจำอย่างอื่นมีอะไรบ้างอะคะ
มีตัวแอสไพรินอยู่ด้วยอะจ้ะ
อ๋อค่ะมีทานอาหารเสริมสมุนไพรหรือว่าวิตามินเสริมอย่างอื่นไหมคะตอนนี้
ไม่ได้ใช้นะอืม
อืมมีประวัติแพ้ยาอะไรไหมเอ่ย
ไม่แพ้จ้ะ
ค่ะเออไม่ได้กำลังตั้งครรภ์หรือว่ากำลังให้นมบุตรอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อ เปล่าจ้ะ
อ๋อโอเคนะคะก็จากที่ผู้ป่วยพูดมาก็คือเป็นความดันแต่ว่ามีอาการกำเริบเนาะเพราะว่ายังคุมความดันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะจ่ายเป็นยาสองตัวก็คือตัวอะทีโนลอลกับฟลูนาริซีนก็คือเป็นยาเดิมที่ผู้ป่วยได้รับมาจากแพทย์นะคะแต่ว่าตัวเมโทโพรลอลเนี่ยจะยังไม่จ่ายให้ไปนะคะไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันเป็นยาในกลุ่มเดียวกันกับตัวอะทีโนลอลที่ผู้ป่วยได้อยู่เดิมอยู่แล้วนะคะพอมันเป็นยากลุ่มเดียวกันเนี่ยค่ะมันก็จะไปแย่งกันทำงานเนาะการรักษาค่ะมันก็ไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพการรักษาดีขึ้นแล้วก็ยังจะทำให้ผู้ป่วยอะค่ะเสี่ยงที่อาจจะแบบความดันแบบหน้ามืดเป็นลมหมดสติได้อีกด้วยค่ะก็เลยจะไม่แนะนำให้ใช้นะคะค่ะส่วนเรื่องอาการกำเริบอะค่ะของผู้ป่วยสามารถแก้ได้นะคะโดยการควบคุมความดันให้อยู่ในระดับปกตินะคะ
อืม อืม
ก็คือให้ผู้ป่วยลดอาหารเค็มอาหารรสจัดที่ผู้ป่วยชอบทานนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะแล้วก็รับประทานยาให้สม่ำเสมอนะคะสำหรับกรณีผู้ป่วยเนี่ยก็คือมีปัญหาก็คือตื่นไม่ทันแปดโมงเนาะก็เลยก็เลยไม่ได้ทานใช่ไหมคะค่ะวิธีแก้นะคะก็คือจริงๆแล้วยาตัวนี้ไม่จำเป็นต้องทานตอนแปดโมงเช้าก็ได้ค่ะให้หาเวลาช่วงเช้าค่ะที่เราคิดว่าเราสะดวกที่จะทานเวลาเนี้ยในทุกๆวันนะคะอ่าแล้วก็ทานเวลาเวลาเดิมเนี้ยทุกวันให้สม่ำเสมอ
ใช่ อ๋อ อย่างอย่างอย่างพี่คิดว่าถ้าถ้ากินเก้าโมงครึ่งอะไรก็ได้ใช่ไหมจ๊ะแต่ของอ๋อคือกินเวลาไหนก็ได้ในที่เป็นช่วงเช้าแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่
กินมันในเวลาเดียวกันทุกๆวันเก้าโมงครึ่งก็เก้าโมงครึ่งทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะให้เราทานยาให้ยามันสามารถคุมความดันเราได้ตลอดครบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
อืมอืม
ค่ะส่วนถ้าลืมกินยานะคะก็ไม่ต้องกังวลก็ให้ทานทันทีที่นึกขึ้นได้เลยหรือว่าถ้ามันใกล้มื้อถัดไปแล้วก็ไปทานมื้อถัดไปนะคะโดยที่ไม่ต้องเพิ่มขนาดยาค่ะ
อ๋อ
ค่ะและก็เนื่องจากตอนนี้ผู้ป่วยก็มีภาวะน้ำหนักเกินนิดนึงเนาะค่ะก็แนะนำว่าการลดน้ำหนักอะค่ะจะช่วยให้เราสามารถควบคุมความดันได้ดีขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยาสองตัวที่จะจ่ายนะคะเดี๋ยวให้ผู้ป่วยช่วยทวนวิธีการใช้ให้เภสัชกรฟังนิดนึงค่ะ
อ๋อก็